ครูเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ตอน
ครู
ดึกอยู่ไหน
รอบที่
ดึกอยู่ไหน
แชร์ด่วนเลย
มาแล้ว สวัสดี
ไม่ได้เจอ
แชร์
แชร์เลยครู
ไม่ได้เจอกันตั้งห้าล้านปี
ไม่ได้เจอกันนานเลย
ใช่ ห้าล้านปีเลย
เดี๋ยว
ทำไมกำลังทำงาน
แล้วทวิตวัดให้อย่างนี้ใช่ไหมรูปแรกก่อนที่จะถามเรื่อง
ครูดูคอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ค่ะ
ปิดไมค์อ่ะ ไม่ต้องปิดไมค์หรอก ปล่อยไว้แบบนั้นเลย
เนี่ยนะครับ
ยังมันปิดไม่ได้อ่ะ เสร็จแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวรอนี่ขอให้รอ
นั่งตรงนี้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  โอ้โห
ปิดดูสิ
ตรงนี้นั่งตรงนี้
หน้าเขียนถึงเท่าไหร่แล้ว หน้าเมื่อกี้ หน้าแรก
คุณครูดูวันนี้เราเรียนยาวได้เลยเนี่ย
ใช่เราจะเรียนไปถึงเย็นเลยเรียนกับครูเนี่ยเนาะ
โต๊ะใจเย็นใจเย็นหนูอยากให้ครูดุ๊กสอนวิหนูอยากให้ครูดุ๊กสอนทุกวิชาเลย
ตอนนี้ครูก็กี่วิชาเข้าไปแล้วเนี่ย โอ้ เกือบเกือบจะทั้งหมดแล้วนะครับเนาะ
ครูดุ๊กสอนหนูยังไม่เสร็จนะคะ
ครับ
คุณครู
ได้ครับ
เข้าห้อง
อ่ะใครเสร็จแล้วนะลองเปิดไปหน้าที่สามสิบเจ็ดนะครับ ดูโจทย์ก่อนก็ได้นะครับเนาะแล้วถ้าเกิดใครที่สามารถนะทำได้เนาะก็ ลองทำด้วยตัวเองไปก่อนได้เลยนะครับนะถ้าเกิดใครเข้าใจวิธีคิดแล้วเนี่ยก็ทำไปก่อนได้เลยเนาะ ไม่ยากนะครับ เรื่องของการหารเราผ่านมาหมดแล้วนะครับเนาะอ่าทั้งการหารลงตัวหารแบบไม่ลงตัวนะครับเนาะหารไม่ลงตัวก็แบบที่มันเหลือเศษนั่นเองครับเอาลองดูวิธีการคิดก็ เหมือนเดิมเลยคล้ายๆเดิมเลยนะครับเนาะแค่ เราจะต้องดูเท่านั้นเองว่าข้อไหนจะต้องใช้สูตรคูณแม่ไหนนะครับ
แล้ววันถ้าใครโทรหา
หน้าที่สามสิบหกเสร็จแล้วหรือยังเอ่ย
แล้วค่ะ
ยังค่ะ
อ่าอะตอมอยู่ข้อไหนเนี่ยอะตอม
อยู่ข้อห้าค่ะ
อ่า
ก็สักประมาณ
อยู่ข้อห้ากำลังเขียนคำว่าขิงอยู่
โหครูมีหกคนเล่นลูกบอลสี่สิบแปดลูก
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะครูดู
อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมคุณครูจะไปต่อหน้าที่สามสิบเจ็ดแล้วนะครับมีใครยังไม่เสร็จไม่เอ่ยมีไหม
โอเคค่ะ
อ่าไม่มีนะครับเนาะเรามาต่อกันหน้าที่สามสิบเจ็ดนะครับเนาะสามสิบเจ็ดนะ อ่าสามสิบเจ็ดนะครับขุนนะ ขุนนะครับต้นกล้าแก้วตาใบบัว ขิงและเข้มนะครับเนาะอ่า
ต้อง
นั่งเล่นลูกบอล
ที่มาเพิ่ม
สี่สิบแปดลูกดังนี้โอ้โหสี่สิบแปดลูกเลยนะครับลูกบอลเนาะเดี๋ยวเรามานับเด็กกันก่อนนะครับเด็กมีกี่คนเอ่ย
เพิ่มอีก
อ่ะมีขุนหนึ่ง
หนึ่ง
กล้าก็เป็นคนที่สองใช่ไหม
สอ ง
คนที่สามใบบัว
แก้วตาแก้วสาม
คนค่ะ
บัวใบขิง
เออ ขิงขิง เข้มเป็นคนที่หกใช่ไหมอ่าทีนี้นะครับ
นะ เล่นเป็นคนที่เจ็ด
เล่นไม่ใช่คนครับเล่นไม่ใช่คนเนาะ
ได้มาจาก ห้า
<laughs> อ้าวนะครับเด็กหกคนนี้เนี่ยเล่นลูกบอลสี่แปดลูกนะครับลูกบอลมีกี่สีเอ่ยเด็กๆลองดูหน่อย
สองสี่
สองสีคือสีแดงกับสีเขียวใช่ไหมอ่าทีนี้เรามาดูโจทย์ปัญหาข้อที่หนึ่งนะครับเนาะ
สีเอง มาในธีมคริสต์มาสเลย
อ้าวถ้าทุกคนแบ่งลูกบอล คนละเท่าๆกัน จะได้กี่ลูกเนาะอ่าจะได้คนละกี่ลูก วิธีการคิดคิดยังไงครับ
เล่นทีละลูก
<laughs> อ่าถ้าเกิดเขียนเป็นโจทย์สัญลักษณ์การหารนะครับเนาะประโยคสัญลักษณ์การหารจะเขียนได้ยังไงเอ่ย ถ้าทุกคนนะแบ่งลูกบอลคนละเท่าๆกันจะได้คนละกี่ลูกเนาะเราก็ต้องเอาลูกบอลทั้งหมดใช่ไหมลูกบอลทั้งหมดมีกี่ลูกเอ่ย หืม
สี่สิบแปดลูก
นะสี่สิบแปดลูกนะครับสี่สิบแปดลูกหารด้วยเท่าไหร่เอ่ย
มา
หารด้วยจำนวนเด็กทั้งหมดนะ
ปิดอะไร
เด็กทั้งหมดมีกี่คน
หก หกค่ะ
อ่าสี่สิบแปดหารหกนั่นเองนะครับอ้าวเท่ากับเท่าไหร่ช่วยกันคิดเร็ว
แปดค่ะ
โอ้โหรวดเร็วมากเลยนะครับเนาะอ่าสี่สิบแปดหารหกเท่ากับ จุดๆๆมีคนตอบมาแล้วนะครับเนาะ
คน
ก็คือเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้เป็นหกคนห้า
เท่ากับ มีคนตอบมาแล้วเมื่อกี้เท่ากับแปดนะครับเนาะอ่าเท่ากับแปดลูกแปดมาจากไหนเอ่ยเด็กๆ
แปดลูก แต่มาจากตัว คูณ
อ่า
เขายังไม่ได้คูณเลยเพื่อน
แปดมาจากไหนเอ่ย แปดก็คือมาจากการท่องสูตรคูณแม่หกใช่ไหมอ่าเนาะให้ได้สี่สิบแปดนะครับเนาะเราก็ท่องเลยนะสูตรคูณแม่หกเนาะอ่าหกแปดสี่สิบแปดนะครับ
เอ้ามัน หลุน
อยาก
เนาะก็ตอบแปดลูกนะครับ
สัญญาณไม่ค่อยดีอ่ะ
พูดถูกมันได้
อ้าวต่อไปข้อที่สองนะครับข้อที่สองนะ ถ้าทุกคนนะได้ลูกบอลสีแดงคนละเท่าเท่ากัน จะได้ลูกบอลสีแดงคนละกี่ลูกอ้าวเราก็จะต้องนับลูกบอลสีแดงแล้วนะครับเนาะอ่ามานับลูกบอลสีแดงกันนะครับเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า อันนี้เขาแบ่งเป็นแถวแล้วนับตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะนับเป็นกลุ่มนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าได้สิบแล้วนะเนาะสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่าได้ยี่สิบแล้วนะ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนะครับอ่าเพราะฉะนั้นมีลูกบอลสีแดงทั้งหมดกี่ลูกเอ่ย
มันเป็น
สามสิบลูกใช่ไหม
อะไรก็ไม่
อ่า
สิบลูก
ทีนี้เขาถามว่าถ้าทุกคนได้ลูกบอลสีแดงคนละเท่าเท่ากันนะจะได้ลูกบอลสีแดงคนละจุดลูกต้องเอา
อะไร
อะไรเป็นตัวตั้งครับ
สามสิบหารหกค่ะ
อ่า ถูกต้องนะครับเนาะก็คือต้องเอาสามสิบนะครับหรือเอาลูกบอลสีแดงทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวตั้งนะครับก็คือเอาสามสิบ
ได้
หารด้วยเท่าไหร่เอ่ย อ่า
หกค่ะ
หกใช่หกนี่คือจำนวนเด็กๆทั้งหมดหกคนนะครับเนาะอ่าสามสิบหารด้วยหกนะเท่า
หก
<coughs> เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
ห้าค่ะ
อ่าอันนี้เราก็จะต้องท่องสูตรคูณแม่หกนะครับเนาะอ่าก็ท่องไปเลยนะครับหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบอ่าเพราะฉะนั้นแบบที่ทัพทีมบอกนะครับเนาะก็คือ
อยากไม่อยาก
อ่าต้องเขียนเลขห้าลงไปนะครับเนาะอ่าก็คืออ่าถ้าทุกคนครับแบ่งลูกบอลสีแดงคนละเท่าเท่ากันเนี่ยก็คือจะได้ลูกสีแดงคนละห้าลูกนั่นเองครับ อ่า อ่าต่อไปนะครับเนาะต่อไปข้อที่สามเอาทันไหมเอ่ยเด็กๆทันไหม หืม
ครูดู
ครับ
หน้าที่สามสิบหกหนูยังไม่เสร็จเพราะหนูไปเข้าห้องน้ำมาครูดุ๊กส่งให้ได้ไหมคะ
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวครูย้อนกลับไปให้ครับเนาะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวครูแคปไปให้เนาะ โอเคเอาข้อที่สามเด็กๆลองทำเองดูนะครับข้อที่สาม อ่าให้เวลาสองนาทีในการทำนะครับ ข้อที่สามนะครูจับเวลานะ
ทำเสร็จหมดแล้ว
อ้าวเสร็จหมดแล้วเหรอถึงข้อที่สี่แล้วเหรอหืม
ใช่ค่ะ
อ่าเก่งมากเลยนะครับเนาะถ้าทัพทีมตรวจสอบตรวจทานคำตอบของตัวเองมั่นใจว่าถูกแล้วนะทัพทีมพักก่อนได้เลยนะครับเนาะ
ไม่เอาจะอยู่ในห้อง
แล้ว โอเคนะครับเนาะอ่าแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับในวิชาภาษาจีนนะครับเนาะเราก็จะเรียนวิชา
ครู
ภาษาไทยของครูแทนนะครับ
เราไม่อยากออกจากซูมเลยอยากคุยกับครู
สีเขียวมีสิบแปดลูก
กับเพื่อน
เราคุณลูกค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จหมดแล้วเหรออืมอายุรอคำตอบกันไหมล่ะ
ใช่ค่ะ อ่า โอเคค่ะ
อ่ามองเวลาครบสองนาทีพอดีเป๊ะเลยนะครับเนาะอ่ามาดูข้อที่สามนะครับเขาบอกว่าถ้าทุกคนนะได้ลูกบอลสีเขียวคนละเท่าๆกันแปลว่าเราจะต้องไปนับลูกบอลสีเขียวนะครับเนาะอ่าถ้าทุกคนได้ลูกบอลสีเขียวคนละเท่าๆกันอ่าจะได้ลูกบอลสีเขียวคนละจุดๆๆลูกนะครับเนาะอ่าเราก็จะต้องนับลูกบอลสีเขียวนะครับ
สีเขียว
อ่า อ้าว
ครู
เสียงยังไงล่ะเนี่ย
ถ้าเกิดหนูปิดกล้องแปลว่าน้องหนูอยู่ปุ้นหนูนะคะ
อ่านะครับ อ๋อจ้า
น้องปุ้น
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มีสิบสามลูกค่ะ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอ่าสิบแปดลูกนะครับอ่าเดี๋ยวครูขอรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับเนาะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะได้เข้าไป
ไปเด้อคุณดูแม่ครับค่ะ
ไม่นะฉันกำลังวุ่นวาย ไม่นะ ฉันกำลังวุ่นวาย
อุ้ยลืมใส่แมส
อ่าไม่ ไม่พอดีผมกำลังวุ่น
โควิดโควิด
ไม่ไม่ไม่พอดีผมกำลัง
ไม่มีคนใส่แมส
เพื่อนไม่ใส่แม่แต่ฉันไม่ใส่
หนูพบเจอต่อไปแล้ว
นะใส่แม่ใส่
ไหนเนี่ย
แม่ใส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 ่แม่ ใส่แม่จะได้ไม่ต้องเป็นโค
ลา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 
วิด
อีโกเก่าชา
ถ้าเกิดเราไม่ใส่แมสเราก็ต้องเป็นโควิด
เรียนกันแหละ เก็บปิดละ
ถ้าเกิดเราใส่แมสยิ่งดีเราจะได้ไม่ต้องเป็นโควิด
ยังไม่เสร็จเลย
หนูไง นายได้ไม่ต้องมีโควิด ไอไอไอไม่ต้องมีโควิดหรอกนะ ถ้าไม่อยากให้ โควิดมันลำบากนะลำบากนะ ลำบากนะ ค่ะ
อ้าวกลับมาแล้วนะครับ <laughs> พอดี
มันจะลำบาก
มีโทรศัพท์นะครับน้องอ่ะ
ขอครูจะกลับมา
เมื่อกี้ลูกบอลสีเขียวเรานับได้สิบแปดลูกใช่ไหมเด็กๆเนาะอ่าทีนี้นะครับเราจะแบ่งลูกบอลสีเขียวให้เท่าๆกันนะเราก็จะต้อง
ใช่แล้วค่ะ
คิดยังไงครับ
มีโค โค โค
เอาสิบแปดใช่ไหมหารเท่าไหร่เอ่ยเด็กๆ
หาร
หารจำนวนเด็กทั้งหมดก็คือเท่าไหร่เอ่ย
หกคน
หกนะครับเนาะอ่ะทีนี้เราก็จะต้องท่องสูตรคูณแม่หกแล้วนะครับเนาะก็ท่องเลยนะหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดอ้าวเพราะฉะนั้นนะครับแปล
หนึ่ง
สามลูก
ว่า อ่าเด็กๆนะครับจะได้ลูกบอล
สามลูก
หก
สีเขียวคนละ สามลูกนะครับเนาะ
สามลูกนั่นเอง
ทีนี้ อ่ามาข้อที่สี่ ข้อที่สี่เนาะหันไหมเอ่ย อ่า
ข้อที่สี่ทันค่ะคุณดุ๊ก
ทันนะครับเนาะข้อที่สี่ถ้าทุกคนได้ลูกบอลสีแดงและลูกบอลสีเขียวคนละเท่าเท่ากันจะได้ลูกบอลคนละกี่ลูกเอาอันนี้ต้องทำยังไงเอ่ยข้อนี้
ห้าสิบสามค่ะ
แปด
เออทำยังไงเอ่ยข้อนี้ ก็จะ
ต้องเอามา
แปด
เอา
รวม
ลูก
เออใช่ต้องเอาคำตอบจากข้อสองและข้อสามมาทำไงกันครับ
มารวมกันค่ะ
มารวมกันรวมก็คือการ
บวกลบ
บวกนั่นเองนะครับเนาะก็คือเอาห้า
ข้อสองกับข้อสามก็ได้แปดพี่ครู
เนี่ยบวกสามเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
ห้า
บวกสามได้
แปดแปด
แปดอ้าวเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบแปดนั่นเองนะครับเนาะ
ในที่สุดก็ทำเสร็จสักที
เก่งเลยนะครับเนาะคณิตศาสตร์ในวันนี้ของเรา
เสร็จแล้ว ค่ะสวัสดีค่ะคุณดุ๊กบ๊ายบาย
ไปแล้ว
เรื่องการหารนะครับเด็กๆวันนี้ก็จบแล้วนะครับเรื่องการหารเนาะอ่ะมันยังเหลือ
สวัสดีครับ
นะมันยังเหลือหน้าหนึ่งแต่หน้าต่อไปเนี่ยครูไม่ได้ให้ส่งนะครับถ้าเกิดเด็กๆอยากทำด้วยตัวเองก็ทำได้นะครับเนาะอ่าแล้วพบ
หนูไม่อยากทำ
ที่ นะครับเนาะ
คนอย่างผมไม่ทำอยู่แล้วอะครับ เออ
อืม
คุณรู้ของ
ครูครับสวัสดี
เสียละ
หนูไม่เห็นมี
ครับ
เสียเวลาเล่นเกม
เลย
อ๋อไม่มีมันจะอยู่ในหนังสือครับเออมันจะอยู่ในหนังสือครับพิมพ์หน้าหนึ่งอ่ะแต่ว่าไม่ได้ให้ส่งครับให้ส่งแค่ที่ส่งมาให้ครับพิมพ์ครับเนาะ
เสียเวลาเล่นโอ กูดู
แต่หนูไม่ได้อ่านหนังสือ
โอเคครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับเจอกันในวิชาภาษาไทยนะ
บ๊าย
คุณ
บ๊าย
บาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บายสวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับบ๊ายบาย
นี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเจ้านาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี้ค่ะคุณครูดู
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จบก่อนนิดหนึ่ง
จบ จอ
จอบอจบ
จอบอจบ จบแล้วนะ
จบจอบอจบ
อืมโอเค